สวัสดีครับ พบกับพี่เอ็ฟอีกแล้วนะครับ ในช่วงปั้นฝัน วันนี้น้องๆฟังนิทานสนุกๆแล้วก็มาปั้นกันดีกว่า วันนี้พี่เอ็ฟจะมาสอนน้องๆปั้นหนูครับ ดูส่วนประกอบกันเลย นี่นะครับพี่เอ็ฟก็ปั้นส่วนหัวไว้แล้วนะครับ ส่วนลำตัว แปะ แผ่นหน้าท้องนะครับ สีอ่อนๆเอาไว้แล้วด้วย ครับ ก็มี ขา หลังขาหน้านะครับ มีหูนะ หูนี่ก็เป็น เอกลักษณ์ของหนูเขาเลยนะครับ ก็คือจะมีใบหูใหญ่นะครับ เพียบกระดามชิ้นส่วนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยไม้เล็กๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือหางเขาก็มีเอกลักษณ์นะครับ จะเป็นแบบว่า เป็นหางที่ไม่มีขนนะครับก็เป็นยาวๆแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ โอเคมาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า เริ่มจากส่วนหัวแล้วกันนะครับ เพียบก็ประกอบส่วนนี่เลย หูก่อนละกันนะครับ มาร์กเอาไว้เรียบร้อย ปึ๊บนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ส่วน ปากนะครับ ค่อยๆเลงนะครับ เลงจากหูก็ได้นะ อยู่ตรงกลางๆหน่อย ตามด้วย จมูก นี่เลยเป็นสีเข้มๆหน่อย ครับ มองด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะครับ มาแล้วก็ใส่ตาครับ ก็เป็น ตาขาวก่อน ค่อยๆเล็งนะครับค่อยๆกดลงไปนะครับ ถ้าเรากดให้แบนๆนิดนึงก็จะดูสวยงามกว่านะครับ ตามด้วยตาดำครับ ข้างหนึ่งครับ โอเคครับเรียบร้อยส่วนหัวพักเอาไว้ก่อนต่อไปก็ มาประกอบส่วนตัวกันก็เอาตัวมาประกอบ นี้ก็ได้ครับ ขาวางไว้ใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาตัวตั้งทับลงไป มองด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ติดส่วนที่เป็นเหมือนกับส่วนด้านบนของขานะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ให้เขาจะดูป่องๆน่ารักน่ารักนะฮะ กดกับพื้นก็ได้ครับอย่างนี้ ได้ลักษณะเป็น ขาหลังอย่างนี้นะครับ ก็ต่อไปติด ขาหน้าครับ ก็จะจับพุงตัวเองเอาไว้อย่างนี้นะฮะ ต่อไปก็หางครับ ดัดให้โค้งนิดนึงนะฮะอย่างนี้ ติดเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ ชิ้นส่วนครบแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ มา ประกอบหัวกับตัวเข้าด้วยกัน เจาะนำลงไปครับ ก็น้องๆระวังมันจะทะลุด้านล่างนะฮะ ต้องเล็ง ความลึกให้ดีนะครับ ประมาณนี้ ไม่ทะลุนะครับ ก็เอาความยาวส่วนที่เหลือ ใส่เข้าไปในหัวแทนนะครับ จากนั้นก็มาประกอบกันอีกทีหนึ่งปึ๊บอย่างนี้ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ